จริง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  จริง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 
ไปเรียนเล่นไหน
จริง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  เล่นชี่ แต่งตัวก่อนเดี๋ยวถ้ามันยังไม่ถูกแต่งตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่ตอนนี้เดี๋ยว
แต่งเลยจ้า อ๋อมันไปเก็บเวลนะ
เดี๋ยวตียังอยู่ปะตีไม่อยู่
พี่อยู่จ้า
ไม่ใช่ ไอตี้มูซี่แคทดอนหนูล่ะ
พี่อยู่
ไหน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  นึกว่าตีหาย โอ้อะไรบ้างเนี่ยงั้นทำไมเราวิ่งไวจังล่ะ แล้วแบกอะไรมาด้วยน่ะ โอเคขอบคุณมากค่ะ <laughs> แต่งตัวอะไรของคุณมานะ
บอกว่าห้ามลบตี้ เลยเอาลบ
<laughs> ช่ามเป็นอันขาดที่เกียจตั้งใหม่ อะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวนะแล้วคอตูมอยู่ไหนหมดเนี่ย
สวัสดีครับว่าจ้า
โอเค นี่ไม่ใช่ costume นี่ไม่ใช่ costume ที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่ costume คือ ที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่ costume
มันจะมีรูปหน้าแมวอะ วิ่งไปได้สองสามที
Costume หน้าแรกที่เปิดมาเห็นคือหน้านี้ costume อะไรบ้างน่ะใครอ่ะ กิน เดี๋ยวนะ เราต้องไปแลก ไอ้ใบแรกนั้นมันอยู่ไหนอ่ะ
ไปแลกอะไรเลย
หรือเราแลกมาแล้วไอ้คอที่ว่าต้องเลเวลนั่นนี่
ยังเก็บเวลเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำได้
อ๋อเหรอ
จ้า
เอางั้นเดี๋ยวไปเก็บเบี้ยวเล่นกันดีกว่าสักหน่อยหนึ่ง อันนี้คืออะไรอ่ะ คัดกีดโซดา อันนี้มาด้วยน่ารัก เอ๊บไหนดูสิ ชาโดกีด
ใส่หมวกกับหลังมันจะ ปล่อยพื้นได้นะครับ ในหมวก
นะ
แต่อันนี้ก็ต้องหมวกน้ำ เตะได้
อ๋อ
ก็ เป็นก่อนแล้วมาจ่าย ใช่
อ่ะ
คนละเซต
เฮ้ย <laughs> โอเคไปเก็บเวลเล่นเหรอ อืมแมวหัวใจ อ๋องั้นเดี๋ยวค่อยไปเวลก็ได้
เออ จะ
อืม
จะเล่นนั้น
อืม ลองดัน มันเปลี่ยนชุดได้ไหมอยากใส่ชุดเดิมอ่ะ
ยังไม่มาค่ะถึงไปถามแล้วบอกว่าใกล้มาแล้ว
อ๋อเหรอ
แต่
โอเคโอเค ขอบคุณค่ะ
ถามทีมเลยบอกว่าใกล้มา
ใกล้นี่
รอจบ หนึ่ง
ใกล้นี่แค่ไหนอ่ะ
ก็น่าจะประมาณ2-3 เดือนนะครับ ที่มันบอกสินี่แหละ
โอ้ อ่า ก็เข้าใจได้ โอเคโอเค
มันเอาเข้ามัน ไอแล้วก็ทรงผมใหม่อ่ะมันมีอยู่แล้วนะแต่มันบอกว่า ยังไม่ปล่อยให้ทำ
ฮะ
มันเอาเข้ามาแล้วแต่มันยังไม่ปล่อยให้ทำ
อ่า โอเคก็ได้อ่ะ ให้แมวละมุนนั่งอยู่นี่ เอ้ยเออนั่นแหละแมวละมุนไปเดิน เอาล่ะมี skill อะไรบ้างสิเฮ้ยไหนดู
อันสุดท้ายอัน F9 วิ่งเร็วค่ะ
วิ่งเร็ว อ่า
แล้วก็เลข3ก็น่าจะวิ่งเร็วมั้ง
ฮึบ ฮึบ เลข3ของหนูเป็นวิง
ตัวเลข2อ่ะเป็นวิ่งเร็ว
อันไหนเนาะ
F1 ฮิวได้รัว
วะ
ๆมันยังไม่แรงเพราะว่าเวลน้อย
ฮะ
มันฮิว ที่เห็น ที่ในดิสเล่นก็คือฮิว20,000แบบรัวๆ
อ๋อ
20,000แบบรัวๆเลยอ่ะ
สุดในรุ่น
ใช่จ้ะ เร็วตามมือเราอ่ะ
ฮะ
ฮิวเร็วตามมือ
ฮะ เอาล่ะไปเดินเล่นซะหน่อย
แล้วฮิวทะ ลุแบงทองด้วย
ฮะ
ใช่ skill แมวฮิวทะลุแบงทอง ไม่ได้เล่นใช่ไหม
อยากได้ มีสัตว์เลี้ยงที่อยู่ข้างๆที่ไม่ใช่จิ้งจอกบ้างไหมนะ มีแมวไหมนะ
รอยจิ้มไง <laughs> ไม่เห็นนะ
มีแค่นั้นเหรอ แต่ดูซิเปลี่ยนสีชุดได้หรือเปล่า
น้องเหรอ
ต้องไปเปลี่ยนที่ไหนไม่แน่ใจ
ข้างล่างมอค่ะ
เป็นช้านาดิ้ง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  สวัสดีจ้า แต่งตัวดูดีจังล่ะ
ตรงไหนเอ่ย
มา อ่ะ
อ๋อตรงนี้ พวกกันตรงนั้น ตรงนี้พวกกันหมด
อ๋ออันนี้ก็ดูดีแต่งตัวเหมือนต้นคริสต์มาสเลย ยกนิ้วให้หน่อย มีใส่ลงบนหัวด้วย นิ้วไหนเลือกเอาค่ะ
นี่นี่หัวแดง
มันเป็นนักสู้ เฮ้ยแอสแสงแตกมาทำอะไรตรงนี้สวัสดีค่ะ อยู่ถึกเซิร์ฟแหละ เพราะนี่ก็คือ RO เหมือนกัน คนนี้ใช่ไหม คนนี้ เปลี่ยนการแต่งกาย เปลี่ยนอะไรได้บ้าง ใช้การ custom ยังเปลี่ยนไม่ได้
ทำไมมัน stream มัน delay จังเลยแล้วมุนไปถึงแต่งกายแล้วมันอันนี้เพิ่งเดินเข้ามา
<laughs> อ่าเอ้ย อันนี้ดูดี ขอใบเปลี่ยนคูปองเปลี่ยนสี ชุดอันหนึ่ง เอ้ยดูดิชุดมันใช้ไม่ได้อะมันไม่พร้อมไป เดินเล่นนะดูดิ รบกวนได้ค่ะ เดี๋ยวนั่งรออยู่ตรงนี้แหละ อุ๊ย
ทำอะไรเรา
พยายามจีบน้ำจีบไม่ใช่จีบพยายามจีบน้ำให้ได้แบบ เห็นดีแล้วพอจีบน้ำก็จะเผลอเลอออกมาบ้านจริง อย่าทำเป็นนิสัยเชียว ติดพี่เอกกันได้ <laughs> นี่เลิกดูพี่เอกไปแล้วนะ แบบไม่ได้คิดจะแบบถ้าเกิดมีคลิปสั้นๆอ่ะถึงจะเข้าไปดูถ้าเป็นคลิปยาวหรือแกไรอ่ะไม่ได้ทำอ่ะ ไม่ได้ดูแบบนั้นแล้ว แต่ก็ดีนะ นี่นะแมวละมุนเป็นแมวฮาลาล หมวกก็แมว ขาดอะไรที่เป็นแมวแมวส่วนเนี่ยอ๋อหมาแมว ไม่เอาไม่เอา ไปเดินมอดีกว่า ในมอมีอะไร มีคนรับของ ไอ้เต้าหมา สวัสดีค่ะ บัลเลอร์เลย หมาหรือหมีเนี่ย ปกติที่คลาสสิกตรงนี้จะมีคนแบบเอ้ยเอ้ยมี สวัสดีครับ อมนะโม เอ้ย ไม่ใช่ วัตซับ โย เอ้ย วัตซับโย
โอ้
คุยได้ไหมอ่ะ โอ้วันนี้ก็ร้อนนะเนี่ย ทำไมถึงร้อนขนาดนี้กันนะ ก็เพราะว่าที่นี่คือมอลล็อกยังไงล่ะ มอลล็อกทาวน์นะฮะ เดินต่อ ในนี้ก็จะมี ร้านค้า เอ้ย แล้วคนนี้ มันเจาะ ได้เหมือนเดิมปะ เจาะซ็อกเก็ต เริ่มเรียน อือฮึ เจาะซ็อกเก็ต ไม่มี โอ้มีด้วย ไม่ ถึงมีก็เจาะไม่ได้ นะ สวัสดีจ้า อ๋อ ไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าไปได้นะ ไม่เป็นไร ตั้งแต่ทุกอย่างเปลี่ยนไป เชิญเข้าไปได้เลยตามสบาย อะ ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมายความว่ายังไง ตอนแรกห้ามแมวเข้าเหรอไง
ตอนแรกห้ามคนนอกเข้า
อ๋อ แมวเป็นคนนอกได้ไง แมวจะครองโลก
เป็นสมาคมนักฆ่าเลยนะ
แล้วคิดว่าแมวฆ่าไม่ได้เหรอ อย่าชนะ อะไรกันเนี่ย ไม่ใช่แอส คนเล่นน่ะใช่ แต่ว่าไอตัวที่อยู่ตรงเนี้ย เป็นแมว โอเค คนนี้ล่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ต้องการบางสิ่งไม่ใช่เรื่องดีนักจึงมาพบค่ะ เจ้าต้องการอะไร ไม่ค่ะ ต้องการเท่าไหร่อย่างที่เจ้ารู้ข้าสามารถสร้างมันให้เป็นเรื่องง่าย เอามา8 อันละกัน ถามหน่อยท่านคือใคร ข้าหลงทางจากบ้านมาเป็นเวลานานดังนั้นไม่มีประโยชน์ที่จะถามว่าข้าคือใครอ้าว เพราะว่าสถานที่ที่ข้าจากมามีแต่ความเกลียดชังอ๋อ
คุณคะ
ฮะ
ไอ้นี่เลยค่ะแกะมีมันจะมีกล่องอยู่อะ ในกระเป๋า
กล่องเนี่ย
เออ คุยให้เสร็จก่อนคุยให้เสร็จก่อน
ฮะคือพ่อค้าเหลวไม่มีแนวคิดเรื่องธุรกิจ อ๋อขอบคุณค่ะ
แล้วก็แกะกระเป๋าเลย
เดี๋ยวหาที่นั่งแกะดีๆกันตรงนี้ละกันน้องแก้วใครนั่งอยู่ปะเนี่ย เดี๋ยวไปอยู่ใกล้ลุงดีกว่าลุงคะสวัสดีค่ะอยู่ด้วย แกะ อันไหนอ่ะ
แกะเดี๋ยว ดีเลยมากนะไอ้กระเป๋าสีน้ำตาลนะคะ
เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ นั่นแหละ
ทำไมถึงดีเลยนะเดี๋ยวรอนี่แป๊บหนึ่งนะอาจจะเป็นเพราะว่ามันเอ้าคุณเจ็บไปนอนแล้วเหรอ
ไปนานแล้วจ้ะ
ประมาณนี้ดูสิ โอเคไหมนะ อันนี้นะใบนี้นะ
ใช่ใช่
อ่ะ ได้มาละ
แล้วก็กับลุงนะจ๊ะ
ลุงไหน
คนเจ้าฟาร์มอะ
เนี่ย อันนี้นะ
ใช่จ้ะ
อ่าฮะ สวัสดีค่ะลุง อ่าฮะ อ่าฮะ อ่ะ ไปไหนอ่ะ
เสร็จแล้ว
อ้าว
หายไปแล้ว
อ๋อโอเคสวัสดีค่ะ
ไปเมื่อกี้มันคือ เฟสไอเนี้ยค่ะ ไอที่พวกแลบอะ พวก
อ่า
ใช่เราเอาสมบัติชิ้นสุดท้ายของเขากลับมาให้พวกญาติๆเขา
อืม
มีที่พรมีที่จูโน่ มีที่พายอน มีที่มอคือเราให้ที่มอเสร็จเรียบร้อย
อ่าโอเค
ได้เรื่องวันเสาร์
อืม โอเค เดินกลับไปก่อน จริงแหละเพราะว่ามันสีชุดอะนะเดี๋ยวถอดให้ดูล้นๆเนี่ย ถอดต่อหน้าพระเลยเนี่ยมีพระอยู่นะ <laughs> มีพระอยู่ข้างล่างนี่ ถอดต่อหน้าพระเลยมันแบบโอ๊ยไม่ใช่ดิ ได้เอานี่ออก ถ้ามันไม่แต่งอะไรไม่ใส่อะไรอะมันก็จะดูแบบใช้ได้อยู่ แต่พอแต่งแล้วมันบ่แม่นมันต้องแต่งอะ
อ่า
ว้า ใส่เข้าไป สีชุดมันไม่ work <laughs> แมวใส่หูฟัง <laughs>
อ่า
ไปเข้าไปข้างในกันดีกว่าสีชุดมันไม่เข้าเราจะต้องเปลี่ยนมัน
วันนี้แมวละมุนได้ออกกล้องด้วยนะไม่ได้มันเข้าไปสองรอบนะไม่ได้ออกกล้องเลย
<laughs> กำ
อุตส่าห์หล่อๆด้วยนะฆ่าเขาสองสามตัวสองตัว
เก่งไม่จำเป็นต้องออกกล้อง ไม่จำเป็นต้องออกสื่อ <laughs> ได้ปะวะ ได้แหละ
ไม่เป็นต้องออกสื่อ
อืม